ข1ค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ที่ร่วมงานทุกท่านนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข1ค่ะ น้องกาโตะ กุศลินโกมลเปลิน ขณะนี้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ ในวันนี้นะคะ กาโตะก็เลือกที่จะสวมใส่ชุดสีเหลือง เพราะว่าทะเลของเรานะคะ หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าทะเลนั้นมีแค่สีฟ้า แต่เมื่อทะเลนั้นโดนพระอาทิตย์ได้สาดส่องมานะคะ มันก็เป็นสีเหลืองได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ในลวดลายชุดที่กาโตะใส่นั้น มีทั้งดอกไม้ที่หลากหลายสี นั่นก็คือรวบเกี่ยวกับเดือนนี้ค่ะที่เป็น Pride Month ค่ะอีกทั้งยังร่วมแสดงความยินดีเกี่ยวกับกฎหมายพรบคุ้มกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ ที่ตอนนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปแล้ว เพราะว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนกฎหมายนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะไหนๆก็จะใกล้ถึงวันหวยออกแล้วค่ะกาโตอยากจะให้ทุกคนนะคะ หากใครในนี้ปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายประสบโชคอำนวย เป็นท่านหญิงได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบท่อนสุดท้ายที่สุดที่สามีรวยสามีรวยจ้ะ
อ๋อ นึกว่าชอบสุดท้ายก่อนนะนี่
เอาสามีรวยจ้ะ
และนี่คือแค่การ
ค่ะ เราจะได้พบกับหมายเลข2ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลข2ค่ะ เชิญเลยค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ฟ้าใสอาจจะเสียงแหบนิดนึงเมื่อคืน ไม่สบายค่ะ <laughs> ก็วันนี้ฟ้าใสได้มา ประกวดในงานนี้ก็คืออยากให้ หาดพิของเรามีความหลากหลายเนาะมีความหลากหลาย แล้วก็ให้ ผู้คนเข้ามาเที่ยวที่หาดนี้มากๆค่ะ แล้วชุดที่ฟ้าใสใส่นะคะก็คือสีชมพู ฟ้าใสอยากให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน แล้วก็มีความสุขกับฟ้าใสไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว ฟ้าใสขอฝากนะคะ อันนี้ขายของนิดนึง ฟ้าใสขายส้มตำอยู่ที่ร้านอารยานะคะตำแหลกแหกปากนะคะ สามารถไปชิมกันได้นะคะ ตำแหลกแหกปาก
หมายเลข2
ขอบคุณค่ะ
คุณศักดาคมบุญครองหรือคุณฟ้าใสนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าคือวันนี้อาจจะเสียงเครือไปนิดนึงนะฮะก็
จริงๆแล้วไม่ได้ป่วยดิฉันขอการันตี
ผมว่าขายดีมากเมื่อคืน
เพราะว่าเมื่อวันก่อนเธอมาประกวดส้มตำลีลา แล้วเธอก็อะไรนะตำแหลกแหกปากอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ
เสียงหายไปจากการประกวดส้มตำนั่นเอง
เสียงหายไปเลย มีหลากหลายความสามารถนะ นอกจากความสวยแล้วตำส้มตำอร่อยด้วยนะคะ
ตำดีตำเด็ดด้วย
วันนี้นะชุดสีชมพูของเธอนั้นคือบ่งบอกถึงอยากให้พวกเรามีความสุขกันในทุกๆวัน ขอเสียงปรบมือดังๆกับน้องฟ้าใสค่ะ หมายเลข3ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลข3ค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะลูก มาในชุดสีขาวบริสุทธิ์นะคะ
สวัสดีค่ะณัฐวัฒน์บรรจงค่ะ ตอนนี้กำลังสถานศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง อยู่ห้วยโป่งค่ะ และที่ได้มาประกวดในวันนี้นะคะ ก็มาหาประสบการณ์ค่ะหนูแล้วก็ถ้าอายุเป็นเพียงตัวเลข เพศก็คงเป็นพยัญชนะค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สมกับเป็นลูกของท่านสุนทรภู่นะ ถ้าอายุเป็นเพียงตัวเลข
เพศก็คงเป็นเพียงแค่พยัญชนะ
ยอดเยี่ยมขอเสียงปรบมือดังๆกับหมายเลข 3 ค่ะ น้องนัตตี้นะคะอายุ 15 ปีเท่านั้นค่ะ
คุณภัทรพลจันทพลครับ หรือน้องแพรรี่เรียนเชิญเลย
ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการจัดงาน ค่ะ หนูชื่อนายภัทรพลจันทพล ชื่อเล่นชื่อน้องแพรรี่ หนูมาประกวดในครั้งนี้นะคะ หนูอยากได้ประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าหนูโตไปมีเวทีหนึ่งที่หนูรอคอยอยู่คือมิสทิฟฟานี่ค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือ นี่ มีฝันอ่ะวันนี้ฮะอยากให้แนะนำตัวต่อเลยอ่ะ
ไม่ขอประทานอภัยค่ะ ค่ะ หนูมาในครั้งนี้นะคะ หนูจะ
นี่วันนี้มาในชุดแบบนี้
อ๋อค่ะทำไมถึงหนูแต่งชุดนี้มานะคะ เพราะว่าหนูชอบแบบ หมอลำซิ่งอะค่ะ หนูก็เลยแต่งมาเป็นหางเครื่อง แบบให้คนรู้ค่ะ แบบกระเทยมันชอบแบบนี้อะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อขอเสียงปรบมือให้กับน้องแพรรี่ด้วย
กรุณาอย่ามาถามอะไรมากค่ะ ให้รู้ไว้ว่ากระเทยชอบแบบนี้ค่ะ คุณพี่คะ
นี่แต่ผมชอบฮะคือมีแบบความมั่นใจ มีความเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ แล้วใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเราจะอาจมีมิสทิฟฟานี่ที่เคยผ่านเวทีสตรีทฟู้ดหาดพะยูนและนี่คือหมายเลข4น้องแพรรี่ค่ะ เราจะมาพบกับหมายเลข 5 ค่ะ คุณธนกรดอกบัวค่ะ หรือว่าน้องเจสซี่อายุ 14 ปีค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายธนกรดอกบัวนะครับ หรือว่าชื่อเล่นจริงๆนะครับ ชื่อเบสแต่ในชื่อในวงการนะครับ ชื่อว่าเจสซี่นะครับ ที่แต่งชุดนี้มาเพราะว่าเห็นว่าจังหวัดระยองของเราครับเป็นนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็มีช่างอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยแต่งมาเป็นช่างนะครับ และสุดท้ายขออนุญาตฝากไปถึงบุคคลที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ไม่เมาเหล้าแล้วเรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคื
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเจสซี่ด้วยฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
น
ๆ มาพร้อมกับกลอนของท่านสุนทรภู่เลย
แล้วจะ